สวัสดีครับ MGGarage ครับผม วันนี้พบกับ City เอ็ม จี หก นะครับ กับท่อ Spoon ใบยาวนะครับ พร้อมชุดคิดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ เสียงแน่นๆกันเลยนะครับ พบกันที่ MGGarage นะครับ รามอินทรา ยี่สิบสาม สุดซอยนะครับ ขอบคุณครับ